จ้ามื้อนี้สวัสดีค่ะจ้ามื้อนี้ก็จะมาเฮ็ดเมนูใหม่ๆให้พี่น้องเบิ่งจ้านี่ต้มผักหมน้ำพริกจ้านี่ว่าสิเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดง่ายๆจ้า ผักหมเหลือไปเก็บมาจากสวนจ้านี่ก็สิเอาไปลวกจ้า ผักหมจ้า สิเอามาลวกกินกับน้ำพริกจ้าพริกแห้ง ลวกแจ่วกับตำส้มก็แซ่บเลยจ้า เกลือจ้ะ อีกจักหน่อย จ้ะลวกให้มันเปื่อยๆจ้ะจั่งแซ่บ จั่งนัวจ้ะ เปื่อยแล้วจ้ะ เสิร์ฟออกจ้ะ ตักออกจากกระทะจ้ะ นี่ก็สิทอดพริกเลยจ้ะนี่ ใส่น้ำมัน พริกจ้ะ เอามาทอดจั่งสิหอม วิธีเฮ็ดน้ำพริก ผักหอมจ้ะเฮ็ดจั่งซี้ล่ะจ้ะ ทอดใบมะกรูดเลยจ้ะสิแตกโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะจ้ะ ซ้ำจูดข้าวโพด <laughs> จ้ะทอดให้มันกรอบจั่งเอามาตำใส่พริกจ้ะ ใบมะกรูดได้จ้ะนะ จ้ะนี่ก็สิเฮ็ดน้ำพริก ผักหอมจ้ะนี่นี่ก็คือพริกที่ทอดบางนึงจ้ะนี่ มาตำก่อนจ้ะ ใบมะกรูดทอดจ้ะ ใบมะกรูด เป็นใบอ่อนมันสิออกสีจั่งซี้ล่ะจ้ะ ใส่กระเทียมจักสองกีบจ้ะ น้ำพริกก็เสร็จแล้วจ้า นาวจ้า น้ำปลา น้ำปลาอย่างดีเลยจ้านี่ปลาโลด ผงนัว จ้านี่ก็คือเมนูน้ำพริกลวกแจ่วกับผักหมจ้า ให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้แหละจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามครัวบ้านโนนได้เด้อจ้าสวัสดีค่ะ